เปิดคลิป ณิชา เคยเจอ มายด์ที่สนามฟุตบอลตอนไปหา โตโน่ ภาพบอกชัดเลย เพจดังปล่อยภาพณิชาเคยเจอกับมายด์หลังไปหาโตโน่ที่สนามบอลภาพบอกชัดเลย หลังจากที่มายด์พัชรบุตรสาวที่นักร้องโตโน่ภาคินเคยแอบคบด้วยในช่วงระยะเวลาสั้นๆได้มาออกรายการโหนกกระแสเมื่อวันที่ 17 เมษายนที่ผ่านมาโดยเธอเปิดใจแบบหมดเปลือกพร้อมกับช่วงท้ายของรายการเธอได้เอ่ยขอโทษณิชาณัฐณิชาที่ไม่ตรวจสอบให้ดีก่อน ล่าสุดเพจดังอย่างอีเซียยม SS2 ได้ลงคลิปย้อนภาพที่ณิชาได้เคยเจอกับมายด์มาก่อนแล้ววันที่เธอมาหาโตโน่ที่สนามฟุตบอลโดยในเพจได้เขียนบรรยายคลิปไว้ว่าเมื่อช่วงเดือนมกราคมต้นปีที่งานเกษตรแฟร์มายด์ไปเป็นผู้ช่วยโตโน่และเป็นครั้งแรกที่มายด์เจอณิชาเพราะณิชาก็ไปงานนี้ไปดูพี่โตโน่ติดขอบสนามมายด์คนริมขวากางเกงยืนขายาวเสื้อยืดสีเขียวผมยาวลอน ในคลิปณิชาจะยืนอยู่ริมซ้ายสุดของเฟรมภาพทักทายกับแฟนคลับและมีผู้หญิงสองคนที่ยืนอยู่ติดกับณิชาได้หันมามองด้วยรอยยิ้มแต่ทางฝั่งของมายด์นั้นไม่ได้หันมามองต่างคนต่างโฟกัสในภาพของตัวเอง ต้องบอกว่าคลิปนี้ทำคอมเมนต์สนั่นเลยทีเดียวอาทิทำไมดูยืนเชิดเชิดแบบนั้นน่าแปลกตรงที่คนอื่นหันมากันหมดแต่ไม่หันอยู่คนเดียวส่งกำลังใจค่ะทุกคนสงสารจังน้องไม่รู้เรื่องอะไรเลยโตโน่นะโตโน่เป็นต้น